ปังสุดอีกหนึ่งข่าวดีของลิซ่าBLACKPINK 100 คนในโลกที่จะทำได้ จะไปสุดที่ตรงไหนอีกหนึ่งข่าวดีของลิซ่าBLACKPINK 100 คนในโลกที่จะทำได้สำหรับลิซ่าBLACKPINK ความปังของเธอก็ไม่รู้ว่าจะไปสุดที่ตรงไหนจริงๆ เพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร บอกเลยว่ามีแฟนๆทั่วทุกมุมโลกจับตาดูอยู่ตลอด ลิซ่ามียอดการติดตามอินสตาแกรมทะลุ 90 กว่าล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว BLACKPINK Super Girl เกาหลีก็มีเช่นกัน Guinness World Record 5 รายการได้แก่ ผู้ชนะเคป๊อปเดี่ยวคนแรกที่ทั้ง MTV Video Music Awards และ MTV รางวัลดนตรียุโรป ล่าสุด 19 เมษายน Maxim.com ได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อ The Woman of the 2023 Maxim Hot 100 ซึ่งลิซ่าเองก็ติดอันดับผู้หญิงแห่งปี 2023 ด้วยเช่นกันค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ